สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรสุนทร ผไทจันทระ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวอุดรธานี ขอกล่าวสวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคน และก็ผู้ปกครองที่จะเข้ารับฟังการปฐมนิเทศการฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ อันดับแรกต้องขออภัยด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทุกท่านได้ทราบดีในขณะนี้ เป็นสถานการณ์ที่ยังไม่น่าไว้วางใจ ทางวิทยาลัยก็เล็งเห็นว่าสุขภาพและความเป็นอยู่ของผู้เรียนนะคะ และก็ประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจึงไม่ดำเนินการที่จะเรียกนักศึกษาเข้ามาปฐมนิเทศที่สถานศึกษาเพื่อลดการเดินทางการเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคโควิดดังกล่าว แล้วก็ใช้วิธีการบูรณาการการปฐมนิเทศผ่านสื่อออนไลน์แบบนี้ให้กับนักศึกษาที่จะเตรียมตัวไปฝึกงาน แล้วก็ชี้แจงให้กับท่านผู้ปกครองทุกท่านได้เข้าใจกระบวนการในวันนี้นะคะ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยของนักศึกษาด้านอาชีวศึกษานะคะ เพราะเป็นการปูพื้นให้นักศึกษามีประสบการณ์ในการทำงาน อีกที่สำคัญที่สุดเลยคือนักศึกษาก็จะได้มีช่องทางในการประกอบอาชีพที่ดีในอนาคตที่ตรงกับสายเรียนของเขานะคะ ปกติที่สถานการณ์ปกติแล้วก็จะมีการดูแลจากสถานประกอบการเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆ การดูแลนักศึกษาที่พักเบี้ยฝึกงาน แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็อาจจะมีบางสถานประกอบการที่ยังสามารถดูแลนักศึกษาเราได้ บางสถานประกอบการก็อาจจะเกิดความลำบากนะคะ ที่จะมอบสิทธิประโยชน์ต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามนักศึกษานะคะ ก็จำเป็นจะต้องไปรับการฝึกประสบการณ์นะคะ วิชาชีพดังกล่าว เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรด้วย แล้วก็เป็นช่องทางที่จะให้เขาเติบโตอย่างมีประสบการณ์ แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝีมือ หรือจะเป็นด้านของจิตพิสัยที่ดี ที่จะเข้าสู่สังคมการทำงานในอนาคตได้นะคะ การพบปะเพื่อนร่วมงาน รุ่นพี่ในที่ทำงาน นายจ้าง ครูฝึกประสบการณ์ต่างๆ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคตนะคะ อย่างไรก็ตามทางวิทยาลัยได้ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่จะต้องปกป้องดูแลลูกหลานของเราให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิดนะคะ ให้มีสุขภาพที่ดี เราก็ได้ปฏิบัติตามนโยบายโดยพยายามที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ฝึกงานที่ใกล้บ้านที่สุด ก็งดการเดินทางออกนอกพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยง เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวนักศึกษาเอง ช่วยผู้ปกครองในการดูแลลูกหลาน ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยในการปฐมนิเทศวันนี้เนี่ยก็มีหลายๆประเด็นนะคะที่น่าสนใจเลย เช่นวิธีการรายงานการฝึกประสบการณ์ในแต่ละสัปดาห์นะคะ เอกสารต่างๆที่นักศึกษาต้องรายงานครูฝึกครูนิเทศนะคะ โดยทางวิทยาลัยเนี่ยก็ได้มีการแต่งตั้งครูนิเทศนะคะในการดูแลลูกๆอย่างใกล้ชิดนะคะผอ.เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนที่จะออกไปฝึกงานนะคะถึงแม้ปีนี้อาจจะติดขัดสักหน่อยนะคะอาจจะไม่เป็นสถานประกอบการที่ตรงใจนักแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องเอาสุขภาพตัวเราไว้ก่อนนะคะทางวิทยาลัยก็พยายามที่จะเสริมสมรรถนะต่างๆที่นักศึกษาอาจจะไม่ได้ครบนะคะให้กับนักศึกษาหลังจากจบการฝึกงานแล้วก็มีสมรรถนะที่เต็มเปี่ยมที่จะพร้อมในการออกไปสู่ตลาดแรงงานนะคะก็ขอให้ลูกๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขนะคะขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในปีการศึกษานี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ